เชียร์ฑิฆัมพรไม่เข้าใจทำไมคดีแตงโมยืดยื้อ เรียกว่าคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดานะคะยังคงเป็นคดีที่หลายคนติดตามอยู่ตลอดสำหรับการแถลงรอบล่าสุดของตำรวจนะคะก็ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อใจให้กับประชาชนได้แถมด้านคุณอัจฉริยะนะคะก็ได้งัดหลักฐานออกมาแฉการทำงานของตำรวจโดยบอกว่ามีพลตำรวจตรีอักษรย่อวเป็นผู้วางแผนทั้งหมดโดยนำศพแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือในสถานที่สกปรกโล่งแจ้งเรียกว่าหลังจากที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉนะคะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ค่ะแถมล่าสุดค่ะด้านเพื่อนของแตงโมอย่างแอนนาโมอามินาฮิปโปก็โดนถล่มยับหลังออกไลฟ์พูดถึงเรื่องสภาพร่างและใบหน้าของแตงโมที่ขึ้นมาจากน้ำซึ่งด้านชาวเน็ตนะคะก็จับสังเกตว่าทั้ง3คนเนี่ยพูดไม่เหมือนเดิมจนเกิดกระแสนะคะถล่มทั้ง3คนค่ะทำให้แอนนานะคะถึงกับขอเบรกเรื่องแตงโมสักพักหันกลับมารักษาตัวเองนะคะแล้วก็จะไม่ขอออกมาพูดแล้วเพราะว่ายิ่งออกมาพูดคนยิ่งออกมาบอกว่าเกาะกระแสแตงโมนั่นเองค่ะแต่ก็ยังคงติดตามคดีแตงโมต่อไปเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดค่ะนักข่าวเจอสาวเชียร์ฑิฆัมพรนะคะก็เลยขออนุญาตถามถึงเรื่องแตงโมสาวเชียร์นะคะก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมคดีถึงยืดยื้อได้นานขนาดนี้สงสารพี่ตัวเองมากและขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคดีแตงโมขอบคุณคุณอัจฉริยะที่สู้เพื่อแตงโมเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์จากสาวเชียร์กันเลยดีกว่าค่ะ
นิดนึง
ค่ะ
ถามเรื่องโมตอนนี้เหมือนคดีมันเริ่มกลับมาอีกเรื่องแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
หักมุมนิดนึงนะ
คือ
ตอบไม่ทันเลยเนาะอารมณ์
หักมุมเหรอ คือจริงๆเชื่อว่ามันก็ ไม่ใช้คำว่าหักมุมไหมเราก็ตอบไม่ได้นะแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโหทุกอย่างยืดเยื้อจังเลยอะยืดเยื้อจนไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อขนาดนี้เพื่ออะไรอะค่ะ เราพูดเต็มปากเต็มคำเราสงสารพี่เรามากเรารู้สึกแบบ โอ้ยนี่ขนาดแบบแม้กระทั่งตอนจะนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือว่าจะ ไม่อยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะคือแบบทำไมจะต้องเจออะไรที่แบบมันโหดร้ายเหลือเกินอะโหดร้ายเกินไปอะสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้รับอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างกับแบบบางข่าวบางหลักฐานที่ออกมาเราตกใจไหมฮะแบบบางคนพบยาเสียสาวอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมว่าแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
คือณตอนเนี้ยเชื่อว่า กระบวนการที่ เราควรที่จะเชื่อถือได้อะกับหลักกับขั้นกับตอนทุกอย่างอะ เราไม่รู้เราจะเชื่ออะไรแล้วอะค่ะในตอนนี้นะคะคือจริงๆแล้วเชียร์ก็ต้องแบบอยากจะแบบขอบคุณ ทุกคนเลยหลายๆคนเลยหรือแม้กระทั่งแบบ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณอัจฉริยะอย่างเงี้ยค่ะคือ ทำทุกอย่างหรือแบบว่าสู้ทุกอย่างจริงๆอะแล้วก็มันทำให้ เห็นอีกด้านหนึ่งอะซึ่งณตอนเนี้ยสุดท้ายจะไปสรุปที่ตรงไหนแบบไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เราอย่างน้อยที่สุดอะเราได้เห็นว่าเฮ้ยยังมีคนอีกหลายคนมากที่พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ คนคนหนึ่งได้รับความยุติธรรมที่สุดอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันกลายเป็นว่าเชียร์ก็ไม่เข้าใจว่า มันใช้เวลาขนาดนี้แล้วผลออกมาไม่ได้ต่างจากเดิมอะมัน เพื่ออะไร